สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวคุณรุ่งมาสอนการทำผัดซีอิ๊วเจนะคะ นี่ค่ะเราใส่ทั้งพริก ไชโป๊ สับนะคะไชโป๊หวานสับ แล้วก็โปรตีนเกษตรนะคะ หั่นนะคะ แช่น้ำแล้วหั่นค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ แล้วมีเห็ดออริจินะคะ เข้าไปเจียวก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราเจียวอยู่นะคะ และก่อนอื่นถ้าอยากใส่ เต้าหู้เราวันนี้เราใส่เต้าหู้เหลืองทอดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยลงมากระทะนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่เต้าเจี้ยวก่อนนะคะ หยอดเต้าเจี้ยวไปนะคะนี่ค่ะ หยอดเต้าเจี้ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เส้นนะคะนี่ค่ะ ผักวันนี้เราก็มี2แบบนะคะ มีผักกาดขาวกับกะหล่ำปลีนะคะนี่ค่ะใส่ไปเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นกับเต้าหู้ทอดลงไปนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดดิ่งติดตามและ Subscribe ของคุณลุงนะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้มองเห็นเป็นคนแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่นะคะ ซีอิ๊วเห็ดหอมเจนะคะนี่ค่ะ นี่เราผัด1โลนะคะ แล้วก็มีซอส แม็กกี้นะคะเจนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลเสร็จก็ใส่เกลือนะคะ เกลือค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หยอดซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก็สามารถ ใส่จานใส่ถาดเสิร์ฟได้นะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม และ Subscribe ให้นะคะ เผื่อเรามีคลิปใหม่ๆท่านจะได้มาเห็นคนแรกค่ะ นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วเจเรานะคะทรงเครื่องใส่ทุกอย่างค่ะ ถ้ามีแครอทก็ใส่แครอทลงไปก็ได้นะคะ แครอทหั่นเป็นเส้นๆนะคะ ใส่ที่เราชอบค่ะ ผักตามใจเลยนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติก็เป็นอันเสร็จนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปของเรานะคะ ใน YouTube มีผู้ติดตามแล้ว 347 คนค่ะ ใน TikTok มีผู้ติดตามนะคะ 115 คนค่ะ และผู้ถูกใจนะคะ 2,789 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ